เฮ้ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ CyberIndy ครับ วันนี้ใครรู้สึกบ้างว่าคอมพิวเตอร์ที่รักของเราเริ่มจะอืดๆ ช้าๆ เหมือนเต่าคลานแล้วบ้าง หรือเคยรู้สึกไหมครับว่า Windows เริ่มอืด บางทีก็เด้งเตือนว่าฮาร์ดดิสก์ใกล้เต็มแล้วนะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเลย บางทีตัวการร้ายอาจเป็นไฟล์เล็กรวมตัวกันจำนวนมากที่เรียกว่าไฟล์ Temp ที่ซ่อนอยู่ เปรียบเทียบเหมือนบ้านที่ไม่เคยทิ้งขยะ ขยะเริ่มกองพะเนิน
ไฟล์ Temp เท่ากับ temporary หรือเท่ากับไฟล์ชั่วคราว แต่ดันอยู่ถาวร ไฟล์ Temp มีมาตั้งแต่ยุค Windows 95 ไฟล์ temporary หรือที่เรียกกันว่า Temp Files เป็นส่วนหนึ่งของระบบปฏิบัติการ Windows มาตั้งแต่ในยุคแรกเริ่ม โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นพื้นที่เก็บข้อมูลชั่วคราวสำหรับโปรแกรมต่างๆ และระบบปฏิบัติการ Windows
ใช้ช่วยให้โปรแกรมทำงานเร็วขึ้น เช่นเก็บไฟล์กลางระหว่างโหลด บันทึกเซสชัน หรือเก็บไฟล์แตกซิปชั่วคราว แต่ข้อเสียคือ เมื่อใช้งานไปนานๆ ไฟล์เหล่านี้ไม่ถูกลบเอง วันนี้ผมมีวิธีลบไฟล์ Temp ใน Windows บนเครื่อง PC แบบละเอียดทีละขั้นตอน เพื่อให้ทำตามได้ง่ายและปลอดภัยต่อระบบมาฝากครับ
กับ 7 วิธีลบไฟล์ขยะชั่วคราว ให้เกลี้ยงไม่เหลือซาก อีกทั้งยังช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเราเร็วขึ้นด้วยนะ
วิธีที่ 1 กดปุ่ม Windows บวก R บนคีย์บอร์ด แล้วพิมพ์ prefetch กด Enter กด Ctrl บวก A เพื่อเลือกไฟล์ทั้งหมด กด Shift บวก Delete เพื่อลบถาวร วิธีที่ 2 แล้วครับ กดปุ่ม Windows บวก R แล้วพิมพ์ TEMP แล้วกด Enter นะครับ กด Ctrl บวก A เพื่อเลือกไฟล์ทั้งหมด แล้วกด Shift บวก Delete เพื่อลบไฟล์ขยะอีกทีนะครับ
วิธีที่ 3
กดปุ่ม Windows บวก R บนคีย์บอร์ด พิมพ์ %TEMP% แล้วกด Enter ครับ หน้าต่างโฟลเดอร์ Temp ของผู้ใช้จะเปิดขึ้น กด Ctrl A เพื่อเลือกไฟล์ทั้งหมด แล้วกด Shift บวก Delete เพื่อลบถาวร ถ้ามีไฟล์ไหนลบไม่ได้ ให้กด Skip เพื่อข้ามไปครับผม
วิธีที่ 4 กดปุ่ม Windows บวก R บนคีย์บอร์ด พิมพ์ clean mgr แล้วกด Enter จะเข้าหน้าต่าง Disk Cleanup แล้วกดโอเค ติ๊กเลือกไฟล์ที่ต้องการลบแล้วกดโอเค แล้วกด Delete ไฟล์อีกครั้งเป็นอันเสร็จครับ
กดปุ่ม Windows บวก X บนคีย์บอร์ด คลิกเลือก Disk Management หรือกดปุ่ม K จะเข้าหน้าต่าง Disk Management แล้วคลิกขวาที่ Drive เลือก Properties ที่ต้องการทำการ Disk Clean Up แล้วคลิก Disk Clean Up เลือกไฟล์ที่จะลบไฟล์ขยะ แล้วกดโอเค
วิธีที่ 5 ลบไฟล์ Software Distribution กดปุ่ม Windows บวก E เพื่อเข้าหน้าต่างไฟล์ Explorer ครับ เลือกไป Drive C ไปที่ยังโฟลเดอร์ Windows แล้วค้นหาโฟลเดอร์ Software Distribution แล้วไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด กด Ctrl บวก A เพื่อเลือกไฟล์ทั้งหมด แล้วกด Shift บวก Delete เพื่อลบถาวร ถ้ามีไฟล์ไหนลบไม่ได้ ให้กด Skip เพื่อข้ามไปครับ
วิธีที่ 6 ลบไฟล์ใน Setting ในส่วนของ Storage กดปุ่ม Windows บวก X แล้วเลือกไปที่ System หรือกด Y แล้วมาคลิกที่ Storage ครับ คลิกที่ Temporary File ทำการเลือกไฟล์ที่ต้องการลบ
แล้วกด Remove File ได้เลยครับ ในส่วนนี้ Windows 10 กับ Windows 11 คล้ายๆกันครับ
กดกลับมาหน้า Storage อีกครั้ง เพื่อเข้ามากำหนดค่า Storage Sense เพื่อตั้งค่าลบไฟล์ขยะแบบอัตโนมัติ ตั้งแต่ 1 วัน 1 สัปดาห์ ทุกเดือน และเมื่อฮาร์ดดิสก์มีที่ว่างเหลือน้อย ก็สามารถตั้งค่าได้ตามใจชอบเลยครับ และจะตั้งไฟล์ขยะให้อยู่ได้กี่วันได้ด้วย หากต้องการลบทันทีก็แค่กด Clean Now ครับ
วิธีที่ 7 ลบข้อมูลการท่องเว็บในเบราว์เซอร์ Chrome เปิดโปรแกรม Chrome ขึ้นมาครับ ไปที่จุด 3 จุด เข้า Setting หรือตั้งค่า เลือก Privacy and Security คลิกเลือก Delete Browsing Data เพื่อลบข้อมูลการท่องเว็บ เลือก Time Range ว่าจะลบตั้งแต่ตอนไหน ไม่ว่าจะเป็น 1 ชั่วโมงที่แล้ว 1 วันที่แล้ว 7 วันที่แล้ว 4 สัปดาห์ที่แล้ว หรือจะเลือกแบบผมก็ได้ครับ คือตั้งแต่เริ่มต้น แล้วกด Delete Data ได้เลย แต่ถ้ากดลบแล้วจะทำการล็อกอินบัญชี Google ใหม่ด้วยนะครับ ใครจำรหัสไม่ได้นี่ยากหน่อยครับ
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าผมจะเอาเรื่องอะไรเด็ดๆ มาฝากอีก ต้องรอติดตามกันให้ดี วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ